นอกจากให้เด็กไทยรู้จักเด็กลาวแล้วครับ เราก็ยังให้เด็กพยายามให้เด็กไทยอ่ะจากทุกสถาบัน ซึ่งเป็นมหาลัยคนละมหาลัยกันเนี่ยเขาได้เจอกัน
ฮะ
แล้วเขาได้รู้จักกัน
สร้างเครือข่ายกัน
สร้างเครือข่ายทางวิชาชีพด้วยครับตั้งแต่เขายังไม่จบ
ฮะฮะฮะดีดี
วันนี้ผมกลับมาที่หลวงพระบางนะครับ มาที่วัดเสียงทอง แล้ววันนี้ผมเห็นนะฮะกลุ่มศิลปินทั้งหลายแหล่เลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมนึกว่าเป็นคนลาวนะ แต่จริงๆแล้วเป็นคนไทยครับ จากหลายๆมหาวิทยาลัยเลยครับ ก็เลยมารวมตัวกันฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามกันนะว่าข้างในเนี่ยเขาอะมาทำอะไรกันนะฮะกลุ่มนี้แบบว่ามันคือจริงๆแล้วเป็นคนไทยนะฮะได้เข้ามาเยี่ยมเยียนที่สปปลาวครับ สบายดี สวัสดีครับ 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 อ๋อ ผมขอถามพี่ได้ไหม
จริงๆ พอดีพวกเราเป็นอาจารย์แล้วก็นิสิตสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับของจากทางประเทศไทย
ครับ
นะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่า เป็นกิจกรรมที่เราเอา เชิญอาจารย์จากทุกสถาบันที่สอนสถาปัตย์
ครับ
นะครับ แล้วก็นิสิตของแต่ละสถาบันเนี่ยมาร่วมกิจกรรมกันเพื่อมาเยี่ยมเยียนเมืองมรดกโลก
อ๋อ
นะครับ แล้วก็ถ่ายทอดคุณค่าของเมืองมรดกโลกผ่านการเขียนสีน้ำ
โอ้โฮน่ารักจังเลย เมื่อกี้นะครับเราได้ไปสัมภาษณ์อาจารย์สถาปัตย์นะฮะทางด้านฝั่งไทยมาแล้วนะครับ ตอนนี้ฮะมีอาจารย์ทางด้านฝั่งลาวครับ
เจ้า โดยท่าน
สบายดี สวัสดีครับไม่ทราบชื่ออะไรครับ
เจ้าสบายดี ชื่อสมล่า
ชื่อสมล่าแล้วผมมาเห็นน้องๆน้องๆลาวคนลาวเนี่ยกำลังนั่งวาดภาพกันอยู่เลย
เจ้าชื่อสมล่าบุญพา โดย
ตอนนี้น้องๆมากี่คนครับ
เดี๋ยวนี้น้องๆมา5คน
มา5คน
เป็น น้องๆสถาปัตย์สาขาสถาปัตย์2และสาขาภายใน2
อ๋อสถาปัตย์2 ภายใน2
เป็น โดย
ภายในก็คือถ้าบ้านเราก็จะเรียกว่ามัณฑนศิลป์
โดยใส่
นะครับแล้วอาจารย์นี่อยู่ที่สอนที่มหาลัยเหรอครับมหาวิทยาลัยอะไรครับ
โดยอยู่สุพรรณวงศ์เป็นสาขา คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสุพรรณวงศ์ขึ้นไปทางเหนือขึ้นไปทางดอนแซน
อ๋อ ขึ้นไปทางเหนือ
ครับซึ่งเราก็ทำมาโอ้น่าจะ 7-8 ปีแล้วครับเราก็ไปหลาย
อาครับ
ๆ ประเทศครับก็ไปปีนังไปกัมพูชาไปพุกามครับแล้วก็จริง ๆ หลวงพระบางเนี่ยเราเคยมาครั้งหนึ่งแล้วแล้วเราก็มาซ้ำอีก
ครับ
ครับ
อืมนี่มากันกี่คนครับ
รอบนี้มา 54 คนใช่ครับประมาณนั้นครับ
54คน แล้วก็อยู่หลวงพระบางนานไหมครับ
อยู่หลวงพระบาง2 คืนครับเมื่อคืนเราอยู่เวียงจันทร์ครับ
อยู่เวียงจันทน์
ครับแล้วก็เวลาเรามาเราก็จะเชิญศิลปิน
ครับ
สีน้ำครับอาจารย์ธนกรก็คือท่านเองท่านเป็นสถาปนิกด้วย
โอ้สบายดีครับท่านสวัสดีครับ
ครับ อาจารย์เป็นสถาปนิกด้วยแล้วเป็นศิลปินด้วยครับ
ครับ
แล้วก็เราเองก็ มา ให้ท่านช่วยไกด์ให้เด็กๆครับ
สร้างแรงบันดาลใจ
สร้างแรงบันดาลใจครับ
สร้างแรงบันดาลใจเพราะบางที นอกจากสร้างแรงบันดาลใจมันต้องมีคุณค่า
ครับ
ครับ
ให้เด็กมาเห็นคุณค่าไม่ว่าสถาปัตย์บ้านเราหรือสถาปัตย์เพื่อนบ้าน
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นเพชรน้ำเอกของหลวงพระบาง
เจ้า
ดีดีหลายๆเลยมันคือการแบ่งปันกันระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวแล้วไม่ใช่เพียงแค่การผูกมิตรแต่ว่าส่งเสริมกันในเรื่องประวัติศาสตร์ศิลปะ
อืม โดยอาจารย์ โดย
อืม
เดี๋ยวนี้เนี่ยว่าทางไทยเพิ่นมีเวิร์กช็อปเนาะ
โดย
เพื่อ ก็ขอบใจที่เห็นความสำคัญของสถาปัตยกรรมของลาวเรา
อืม
ก็เลยว่า เป็นเวิร์กช็อปทางไทยมาก็เลยว่าทางเฮาก็มีสถาปัตย์ก็เลยเพิ่นก็เลยเชิญมา เนาะก็เลยมาเป็นแชร์กันว่าเลือกมุมแต้มเข้าไปของเราแล้วก็บัดสุดท้ายก็จะมากางว่าแต่ละคนมีไอเดียในการแต้มมุมเป็นสร้างอารมณ์เป็นอะไร present นำกัน
มา present นำกัน
โดย
อ๋อในการ present นำกันก็เลยจะได้ถ่ายทอด
แม่นถ่ายทอด
มุมมองการเรียนรู้ด้วยกัน
โดยเป็นการศึกษาสถาปัตยกรรมของลาวไปในตัวเลย
ดีหลายๆเลย
โดย
ขอชื่นชมเลยครับเพราะผมเดินเข้ามาแล้วเนี่ยเป็นกิจกรรมที่น่ายกย่องมากขอชื่นชม
ขอบใจ จ้าขอบใจเช่นกัน
แล้วก็นอกจากการที่เรามาเขียนรูปกันให้ได้แสดงถึงความรู้สึกที่มีต่อเมืองประวัติศาสตร์ เมืองที่เป็นเมืองมรดกโลกเนาะเราก็ยังมีการบรรยายเรื่องความรู้เชิงสถาปัตยกรรมให้เด็ก ๆ ด้วยครับก็จะมีอาจารย์ทุกท่านก็จะมีองค์ความรู้ในการที่บรรยาย บางท่านก็บรรยายเรื่องประวัติศาสตร์ บางท่านก็บรรยายเรื่องของเทคนิคทางสถาปัตยกรรมอะไรพวกนี้ครับเด็กก็ได้เรียนรู้ไปพร้อม ๆ กับงานศิลปะครับ
โอ้น่าติดตาม
ครับ
คือเหมือนประมาณว่าไปด้วยแล้วเนี่ยคงจะได้รู้ประวัติศาสตร์อะไรมากยิ่งขึ้น
ครับจริงๆก็
ของระหว่างไทยกับลาว
จริงๆเราก็ติดตามผ่านเพจของ CDAS หรือสภาคณบดีสถาปัตย์ก็ได้นะครับ เราก็มีการลงข้อมูลนี้เป็นระยะระยะครับ
เราก็มาเห็นความรู้สึกว่าประทับใจ
พอดีเลย เดี๋ยวถ่ายกับศิลปินเลยครับถ่ายกับอาจารย์ธนากร
โอ้ผมขออนุญาตเลยฮะผมขออนุญาต
ยังไม่เสร็จ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
โอ้ขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณมากๆเลยครับคุณคนขอบคุณมากเลยครับ
เป็นกิจกรรมที่เราพานิสิตมา
นิสิต อะไรที่เป็นโชว์
ปกติสถาปนิกเขาจะมีอยู่ 3 ขาหน่วยงานหลักๆ ก็คือมีสภาสถาปนิก
ครับ
แล้วก็มีสมาคมสถาปนิกสยาม
ครับ
พระบรมราชูปถัมภ์แล้วก็มี
ครับ
CDAS CDAS คือสภาคณบดีสถาปัตย์ครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นกิจกรรมของ CDAS ซึ่งเราจัดมาหลายปีแล้วครับเกือบ10 ปีแล้วแล้วก็10 ปีละ
ครับ
แล้วก็เราก็จะพานิสิตสถาปัตย์นะครับ
ครับ
ให้เขามาเรียนรู้เรื่องของการจัดการเมืองมรดกโลก
อ๋อ
แล้วก็ให้เขาซึมซับความสำคัญและคุณค่าเนี่ยผ่านกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ที่เป็นงานศิลปะก็คือให้เขียนสีน้ำแต่ทีนี้ในการที่เราพาเขาไปทุกๆที่เนี่ยเราก็จะมีการบรรยายในเชิงสถาปัตยกรรม
ครับ
มีการบรรยายในเชิงความรู้ทางประวัติศาสตร์
ด้วยโอ้ดีดีจังเลย
แล้วก็เราก็เชิญศิลปินซึ่งจริงๆท่านก็เป็นสถาปนิกด้วย
ของลาว
ครับของไทยเนี่ย
อ๋อของไทยหมด
อาจารย์ธนากรจะเป็นสถาปนิกด้วย
อ๋อ
เป็นทั้งตุ๊เจ้าเด็กเป็นพระ
เป็นอะไรด้วยถ้าท่านมาเป็น
ก็สรุปว่าคืออยากเป็นศิลปินละแล้วแกก็มากรุณามาให้เราทุกปี
โอ้แล้วมาเฉพาะที่หลวงพระบาง
ปีนี้วนมาที่หลวงพระบางเมื่อก่อนเราไปพุกามเราไปปีนังเราไป เสียมเรียบ
เพราะแต่ละปีก็ไม่เหมือนกันแล้วแต่เวียนมา
เราเน้นที่เมืองมรดกโลก
โอ้ดีดีดีจังเลยครับ
ทำให้เด็กเขาได้เรียนรู้แล้วก็ซึมซับวิธีการจัดการเมืองมรดกโลกความสำคัญอะไรเงี้ยมันนอกจากเรื่องของ checklist เรื่องมรดกโลกแล้วมันจะมีเรื่องของคุณค่าที่เราต้องให้เด็กได้รู้
แต่ที่ผมว่าสำคัญนอกจากที่เมื่อกี้อาจารย์ได้พูดแล้วอ่ะ ได้เรียนรู้วัฒนธรรมนะฮะรู้อะไรของ ประชาชนของประเทศเพื่อนบ้านไอ้ผ่านสิ่งเหล่านี้แล้วจะได้เกิดความเข้าใจที่ดีระหว่างกันเพราะประเทศเพื่อนบ้านนี่ยังไงมันเป็นเพื่อนบ้านฮะมันยกพรมแดนหนีกันไม่ได้นะถ้าต่างคนต่างรู้จักกันมากเท่าไหร่ผมว่ามันเป็นประโยชน์
ลาวนี่แบบเราสนิทกันมากเลยครับ
ครับ
เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยทางอาจารย์แล้วก็อดีต เขาเรียกว่าคณะกรรมการของสภาสถาปนิกของลาวครับเขาก็เข้ามาต้อนรับเราเลยมาทานข้าวมาพูดคุยกันแล้ววันนี้ก็มีน้องๆจากดงโดกเนี่ยมานั่ง
อ๋อมาจากดงโดกด้วย
มานั่งเขียนด้วยกัน
อ๋อมาจากเวียงจันทร์เลย
ใช่ครับแล้วอาจารย์ท่านก็กรุณามาเขียนกันด้วยกับเราด้วย
โอ้ก็ดีแล้วมาทั้งหมดจากประเทศไทยกี่คนเนี่ยฮะ
54ครับ
54 คนแล้วมาอยู่กี่วันครับคราวนี้
เมื่อคืนเรานอนที่นครหลวงเวียงจันทร์นะครับแล้วก็คืนนี้กับคืนพรุ่งนี้เรานอนที่นี่
อ๋อมาเข้ามาที่นครหลวงเวียงจันทร์ก่อนแล้วก็ มาถึงเมื่อไหร่เนี่ยถึงหลวงพระบาง
ตอนเย็นถึงหลวงพระบางเมื่อเช้าเลยครับมาลงรถไฟก็มานี่เลย
อ๋อมารถไฟเหมือนพวกคณะผมมาถึงเย็นเมื่อวานมารถไฟเหมือนอ๋อมาถึงลงรถไฟก็มานี่เลยแล้วเดี๋ยวคืนนี้ค้างนี่แล้วอยู่พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
แล้วก็จะพยายามวนเก็บวัดต่างๆนานาให้ครบตามที่สำคัญ
โอ้ก็ดีและ50 กว่าคนที่นี่มาส่วนใหญ่สมัครเข้ามาตามสมัครใจใช่ไหมฮะ
ก็คือเราจะส่งหนังสือไปที่ทุกมหา
วิทยาลัยคณะสถาครับ
แล้วก็เขาก็จะส่งหนังสือมาคือแต่ว่าเรามีจำนวนจำกัดครับเพราะว่าเราก็มีแรงสนับสนุนแค่นี้ เราก็รับแค่นี้ใครมาก่อนก็ได้ก่อน
ที่ว่าแรงสนับสนุนหมายความว่าไงเขาต้องเสียเองด้วยบ้างไหมแต่ในราคาที่ถูกถูกต้องไหมฮะเพราะเราไม่ได้
ก็คือต้องจ่ายสตางค์เองด้วย
ด้วย
เพราะว่าเราเองก็สนับสนุนได้แค่บางส่วน
ฮะโอ้ ก็ดีฮะก็ดี
ทุกคนก็อยากมาก็เต็มเร็วมาก
เต็มเร็วทุกปีครับครับยินดีครับยินดีดีใจที่ได้เจอ
มีโอกาสที่แบบว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องของผังเมืองหรือถ้าอธิบายอะไรให้น้องๆได้หรือว่ามีเรื่องอะไรที่แบบคิดว่าอยากให้ทางซีดัส ได้ช่วยทำหรือว่าเข้าไปเก็บข้อมูลได้บอกได้เลยนะครับ
ได้ครับครับขอบคุณมากขอบคุณมากนอกจากทางด้านวิชาชีพแล้วคนได้เรียนรู้กัน มาถึงเราก็ได้เรียนรู้คนนะฮะว่าเขามีทัศนคติเขามีอะไรยังไงซึ่งคนลาวนี่น่ารัก
นอกจากให้เด็กไทยรู้จักเด็กลาวแล้วครับเราก็ยังให้เด็กพยายามให้เด็กไทยจากทุกสถาบันซึ่งเป็นมหาลัยคนละมหาลัยกันเนี่ยเขาได้เจอกัน แล้วเขาได้รู้จัก
สร้างเครือข่ายกัน
สร้างเครือข่ายทางวิชาชีพด้วยครับตั้งแต่เขายังไม่จบ
ดีครับ
ฝั่งลาวมี
ยินดีครับยินดีเลยนะครับ
มากมาย
สวัสดีครับ
ฝั่งไทยก็มีหลากหลาย
สวัสดีครับ
ลาวไปไทยมา คบหาด้วยใจ วัฒนธรรมยิ่งใหญ่ ท่องเที่ยวไปไทยลาว together ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together. คุยกันตามประสาพี่น้อง มาเยี่ยมมาผ่อหน้ากัน บ้านไกลเฮือนเคียง เฮาฮักแพงกัน น้ำโขงก็ไม่อาจกั้น หัวใจของไทยกับลาว ไทยคิดถึงลาว ลาวคิดฮอดไทย เมื่อใดที่เราห่างกัน ส่งใจไปหา นับคืนนับวัน เฝ้ารอจะมาเจอกัน ไปด้วยกันสร้างฝันไทยลาว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together. THAILAO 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 together. THAILAO together.